A brave and smart girl who loved Mulan's father or Mulan's daddy, an old sick man who was once a soldier in her family, but he is old and sick. Teacher again,
Oh, it's
oh, brave. Okay, brave. The emperor.
I think this is true.
No, the emperor is angry with Mulan.
No, he was. He was.
He was.
He wasn't.
Oh, he awarded Mulan for her bravery.
หมวดที่ 1 ความกล้าหาญ bravery ภารกิจ 1 มูหลาน ต้องก้าวข้ามความกลัว ทำท่าทางของนักรบ ยืนมั่นคง ตะโกนคำว่าข้าทำได้อย่างมั่นใจ
ตะโกนไปว่า
ข้าทำได้
ตะโกนไปว่า
ข้าทำได้
And astronomically love you. You make me supercalifragilisticexpialidocious.
ให้เพื่อนในค่ายเนี่ยแบ่งของให้เพื่อนหนึ่งชิ้น แบ่งกันให้น้อง เอาไป
ภารกิจที่ 8 คำศัพท์ของนักรบข้าจะซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นเสมอ เย้
ภารกิจที่ 9 ฝึกต่อสู้ไม่ถอย ทำท่าออกกำลังกายต่อเนื่อง 1 นาที เช่นวิ่งอยู่กับที่หรือยกแขนสู้